เวลาที่เรารักใครสักคนนะครับเรามักจะคิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งอะหวังดีเหมือนที่เราหวังดีกับเขาตั้งใจจะมาหาความรักดีๆเหมือนที่เราให้กับเขาในความเป็นจริงคือใช่ครับบางคนคิดแบบนั้นครับแต่บางคนไม่ใช่ครับบางคนเขาใช้ความรักเพื่อหาผลประโยชน์บางอย่างในความสัมพันธ์ครับเราเรียกสิ่งนี้ว่าการแกล้งรักครับการแกล้งรักเนี่ยทำเพื่อให้ได้ผลประโยชน์บางอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องบนเตียงหรืออาจจะเป็นการคบเพื่อแก้เหงาสิ่งเหล่านี้ครับคือการคบเพื่อผลประโยชน์บางอย่างไม่ใช่ความรักจริงๆครับในแบบที่หลายๆคนคิดว่ามันจะเป็นแบบนั้นฉะนั้นประเด็นคือเราจะทำยังไงล่ะครับเราถึงจะสามารถดูออกได้ว่าที่เขาเข้ามาเนี่ยเข้ามาเพื่อรักจริงหรือแกล้งรักกันแน่เดี๋ยวคลิปนี้จะบอกกันครับแต่ผมต้องบอกแบบนี้เลยว่าจริงๆแล้วเราสามารถดูได้จากพฤติกรรมเลยนะว่าคนที่รักจริงกับคนที่แกล้งรักเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงเพราะพฤติกรรมมันฟ้องเลยว่าไอเนี่ยทำเพื่อตัวเองแต่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะมีสติมากพอไหมในการแยกแยะว่าคุณควรจะปฏิบัติตัวและทำยังไงต่อไปพฤติกรรมที่หนึ่งครับก็คือเขาจะบงการคุณครับแน่นอนครับว่าคนที่รักกันจริงๆเนี่ยจะต้องอยู่อย่างเข้าอกเข้าใจกันรักในตัวตนที่เป็นของกันและกันแต่คนที่เข้ามาเพื่อแกล้งรักคุณเนี่ยเขาเข้ามาเพื่อผลประโยชน์ครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะทำคือเขาก็จะบงการคุณว่าคุณห้ามออกจากบ้านหลังเวลานี้ถ้าออกแล้วต้องกลับบ้านกี่โมงห้ามแต่งตัวแบบนี้เอาง่ายๆว่าเขาจะตัดสินใจทุกอย่างให้คุณเพื่อเอื้อให้กับผลประโยชน์ของตัวเขาไม่ใช่คุณแต่แน่นอนว่าวิธีการพูดของเขาอาจจะพูดว่าสิ่งที่ฉันทำเนี่ยฉันทำเพื่อผลดีต่อตัวเธอนะแต่บางทีถ้าคุณลองมองดีๆผลดีมันอยู่กับตัวเขาเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณเจอคนที่คอยบงการคุณผมอยากให้คุณรู้ไว้เลยครับว่าเขาไม่ได้รักคุณจริงเขาอาจจะรักคุณบ้างนะแต่สุดท้ายแล้วเขาก็รักตัวเองมากกว่าคุณอยู่ดีเพราะถ้าเขารักคุณจริงๆนะเขาจะไม่เปลี่ยนคุณแต่เขาจะรักคุณในแบบที่คุณเป็นและพฤติกรรมที่สองครับก็คือคุณจะสำคัญเฉพาะบางเวลาครับคนเราเนี่ยเวลารักกันเนี่ยครับเรามักจะยอมสละเวลา energy หรือสิ่งสำคัญอะไรก็ได้ในชีวิตเราอ่ะเพื่อให้คนที่เรารักมีความสุขใช่ไหมแต่คนที่แกล้งรักเนี่ยเขาจะไม่ยอมสละอะไรเลยเขาจะทำสิ่งที่เขาอยากจะทำเป็นอันดับหนึ่งการจะนัดเจอกันคุณจะไม่ใช่เป็นคนเลือกการจะแชทกันเขาก็จะไม่ได้ตอบคุณในเวลาที่คุณต้องการจะคุยกับเขาและในบางครั้งที่เขาทำเหมือนว่าคุณสำคัญเขาก็จะทำเฉพาะตอนที่เขาต้องการผลประโยชน์บางอย่างจากคุณเวลาที่เขาต้องการบางสิ่งบางอย่างจากคุณเขาจะให้คุณเป็นอันดับหนึ่งทำเหมือนว่าคุณสำคัญแต่หลังจากที่เขาได้สิ่งที่เขาต้องการปุ๊บสุดท้ายเขาจะกลับไปโหมดเดิมก็คือโหมดที่คุณไม่สำคัญเหมือนเดิมเพราะถ้าหากว่าคุณเจอใครที่เขาไม่ได้ให้ความสำคัญคุณตลอดเวลามันก็เป็นตัวบ่งบอกแล้วว่าเขาไม่รักคุณจริงเพราะถ้าหากว่าเป็นคนที่รักกันจริงๆความสำคัญจะต้องให้กันตลอดเวลาผมไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะต้องลดความสำคัญออกไปหมดเลยนะแต่มันจะต้องมีการพูดคุยกันอย่างน้อยมันต้องทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าเธอไม่ได้ทอดทิ้งฉันในเวลาที่ฉันต้องการเธอถ้าหากว่าคุณมีธุระหรือมีนัดสำคัญผมเชื่อครับว่าคนที่เขารักคุณเนี่ยเขาเข้าใจคุณได้แต่สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องทำให้เขารู้สึกว่าเขาก็สำคัญกับคุณเหมือนกันนี่คือคนที่รักกันจริงๆและพฤติกรรมที่สามครับก็คือเขาจะไม่คุยเรื่องส่วนตัวกับคุณครับนั่นหมายถึงว่า เขาก็จะไม่ถามเรื่องส่วนตัวอะไรของคุณมากมายด้วย คนเราเนี่ยครับเวลาที่เรารักกันนะเรามักจะอยากรู้เรื่องส่วนตัวของเขาและเราก็มักจะอยากแชร์เรื่องส่วนตัวของเราให้อีกฝ่ายหนึ่งฟังเพราะเราอยากรู้จักเขามากขึ้นเราอยากเรียนรู้กันและกันมากขึ้นแต่หากว่าเราไม่ได้รักนะบางทีการที่เราฟังเรื่องอนาคตของเขาเป้าหมายของเขาสังคมของเขาเรายังรู้สึกนะว่าแบบออกจะน่าเบื่อด้วยซ้ำไปเพราะเราไม่อินกับเขาไงเพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันสามารถดูออกได้ครับว่าถ้าหากว่าเขาไม่เคยมานั่งถามอะไรคุณเลยแล้วเขาก็ไม่เคยเล่าอะไรคุณฟังเลยหรือเวลาที่คุณเล่าให้เขาฟังเขาก็ไม่สนใจเรื่องของคุณมากมายนักเลยสิ่งนั้นก็เป็นตัวบ่งบอกครับว่าเขาไม่รักคุณจริงและเขาไม่คิดว่าเขาจะมีอนาคตร่วมกันกับคุณด้วยเพราะคนที่รักกันจริงเนี่ยครับต้องรับฟังกันและช่วยเหลือกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางกายและทางใจคนที่รักกันจริงจะต้อง support ซึ่งกันและกันครับและพฤติกรรมที่สี่ครับคือเอะอะเขาก็จะบอกเลิกคุณครับคนเราเวลารักกันนะมีปัญหากันเราจะแก้ปัญหาครับแต่ถ้าหากว่าเราไม่รักกันแล้วเนี่ยมีปัญหากันก็จะยอมแพ้อย่างเดียวคนที่ไม่รักกันเนี่ยครับเขาจะหนีปัญหามากกว่าแก้ปัญหาเพราะเขารู้สึกว่าการที่เขาเสียคุณไปเนี่ยมันง่ายกว่าการที่เขาต้องมานั่งปรับปรุงตัวอะไรเขาเลือกที่จะเอะอะก็หนีปัญหาเอะอะก็บอกเลิกคุณเพราะเขาไม่ได้แคร์คุณขนาดนั้นเขาเสียคุณไปเมื่อไหร่ก็ได้เพราะฉะนั้นครับคำว่าเจอกันครึ่งทางเนี่ยใช้ไม่ได้กับคนแบบนี้เขาจะเอาแต่ตัวเขาเองเป็นหลักเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าคุณเจอแบบนี้นั่นแปลว่าเขาไม่ได้แคร์คุณเลยเพราะถ้าคนรักกันจริงๆเจอปัญหาจะช่วยกันแก้เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณเจอแบบนี้ความสัมพันธ์นี้เขาไม่รักคุณจริงครับและนี่ครับก็คือสี่ข้อครับที่บ่งบอกว่ามันเป็นสัญญาณรักปลอมๆที่คุณกำลังเจออยู่คำถามคือคู่ของคุณมีสี่ข้อนี้ไหมถ้าหากว่ามีเนี่ยคุณต้องพิจารณาความสัมพันธ์ครั้งนี้ใหม่ละเพราะถ้าหากว่าคุณสังเกตดีๆนะสิ่งที่เขาทำทุกอย่างผลประโยชน์เนี่ยมันจะเข้าตัวเขาหมดเลยเขาอาจจะรักคุณบ้างนะแต่สุดท้ายแล้วเขารักตัวเองมากกว่าถ้าว่าคุณเจอใครสักคนที่เขารักคุณจริงๆนะคุณเชื่อไหมว่าคุณจะไม่ต้องมามีคำถามหรือข้อสงสัยเลยว่าคนคนนี้รักเราจริงๆไหมแต่คุณจะมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าคนคนนี้รักเราจริงๆถ้าหากว่าคุณยังมีข้อสงสัยบางอย่างอยู่นั่นแปลว่าลึกๆในใจคุณรู้ว่าคนคนนี้เขาอาจจะไม่รักคุณจริงแต่ที่คุณฝืนอยู่ทุกวันนี้เพราะคุณอาจจะกำลังหลอกตัวเองอยู่อาจจะเป็นเพราะว่าคุณกลัวเสียเขาไปคุณกลัวที่จะต้องเดินออกจาก comfort zone ของคุณผมเชื่อครับว่าหลายๆคนครับก็ดูออกว่าคนที่เราอยู่ด้วยเนี่ยเขารักเราหรือเขาไม่รักเราเพราะฉะนั้นครับผมอยากจะบอกครับว่าถ้าหากว่าคุณเห็นคุณค่าของตัวเองมากกว่านี้คุณมีโอกาสที่คุณจะเจอความสัมพันธ์ที่มันคู่ควรกับชีวิตคุณมากกว่านี้ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่แกล้งรักปลอมๆแบบนี้เพราะฉะนั้นครับรักตัวเองมากๆครับเราทุกคนคู่ควรกับความรักที่ดีครับ ผม Chong Charis ครับ